คุณธีระชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีระชัย แสนแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ การเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เป็นการเลือกที่มีความสำคัญในการที่จะเข้าไปบริหารประเทศดังที่เพื่อนสมาชิกได้ว่า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐธรรมนูญ 158 วรรค 2ประกอบด้วย 159 โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและบรรจุในวาระเร่งด่วนเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย ซึ่งบุคคลที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีความเหมาะสมหรือไม่และขาดคุณสมบัติหรือไม่นั้น อันนี้ผมอ่านตามรัฐธรรมนูญ แต่ท่านประธานครับผมมีเหตุมีผล ด้วยเหตุผลดังนี้ครับท่านประธานมันเกี่ยวข้องกับท่านประธานด้วยและกับผมด้วยและเพื่อนสมาชิกด้วย ก็คือเมื่อวันที่2สาเหตุที่ผมต้องการว่ายังไม่อยากให้เลื่อน เมื่อวันที่2กันยายน2568ท่านประธานคือท่านวันมูฮัมหมัดนอมทานี่แหละครับ ได้มีหนังสือไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ในปัญหาความชอบด้วยกฎหมายของกระบวนการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องพิจารณาที่ 17 2568 โดยนำคำร้องของนายวิสุทธิ์ชัยดรุณกับพวก 20 คนมีนายธีระชัย แสนแก้วลงชื่อด้วยครับท่านประธาน เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบ อันสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ซึ่งเป็นการนั่งพิจารณาและวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญท่านใหม่ คือนายสราวุธทรงศรีวิไลดำรงตำแหน่งศาลรัฐธรรมนูญแทนศาลรัฐธรรมนูญท่านเก่าคือนายปัญญาอุชาชนตุลาการซึ่งพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระดำรงตำแหน่งท่านประธาน เมื่อยื่นคำร้องไปเนี่ยนะครับ เมื่อท่านประธานยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของตุลาการรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 หากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาจะมีผลต่อการเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบ ในปัญหาในเรื่องขององค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าในเรื่องการพิจารณาที่ 17/2568 มีปัญหาชอบด้วยส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ย่อมหมายถึงทำให้สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของ นางสาวแพทองธาร ชินวัตรยังอยู่ เพราะเกิดจากกระบวนการพิจารณาจัดทำคำวินิจฉัย และนั่งพิจารณาโดยไม่ชอบ และขัด ต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา 211 จึงไม่อาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้ เพราะเท่ากับมีผลเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยยัง มีข้อสงสัยนะครับท่านประธาน ว่านางสาว แพทองธารชินวัตรพ้นตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้นะท่านประธานเสนอไปแล้ว และศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณา หรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นบ่อนเซาะก่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตย ต้องรอก่อน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญกลับบอกว่าพิจารณาแล้วว่า ผิด ก็โปรดเกล้าวันที่29พิจารณาวันที่29คนเก่าคือผมไม่เกี่ยวกับคนท่านใหม่ เกี่ยวกับท่านเก่า หมดวาระแล้วยังไปนั่งพิจารณาเฉยอยู่มันคืออะไร เพราะฉะนั้นผมจึงขอ ให้ เลื่อน ไม่ให้เลื่อนการพิจารณามาวันนี้รอสักพักหนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดออกมาก่อนว่าจะเป็นยังไงค่อยเลือก และผมจะไปแสดงความยินดีกับท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วย แต่ผมเกรงว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้า เราจะเข้าสู่สงครามนิติสงครามแล้วครับท่าน ผมบอกให้ท่านทั้งหลายได้รู้ไว้ด้วย ประชาธิปไตยมันจะจบสิ้น ผมไม่ทราบว่า ข้อตกลงต่างๆที่ท่านได้ตกลงไปแล้วนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ ทำไมเวลาท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีเสนอให้มีการยุบสภา แล้วก็ยังพิจารณาอยู่ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่และจะเร่งรีบในการเลือกนายกรัฐมนตรีผมเกรงว่าปัญหาที่รัฐธรรมนูญที่ใครสร้างไว้เนี่ย มันทำให้เราปวดเวียนเวียนเกล้าอยู่ทุกวันนี้ท่านประธานขอขอบคุณครับท่านประธาน
บังเอิญมีความพาดพิงถึงประธานสภานะครับก็ขอชี้แจงเฉพาะประเด็น ที่พาดพิงคือเรื่องแรกที่ว่าประธานสภาส่งไปศาลรัฐธรรมนูญผมก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเนื่องจากมามีสมาชิกสภาส่งเรื่อง ให้ไปถึงศาลผมก็ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติก็ส่งไปศาลส่วนศาลจะพิจารณาอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ประเด็นทั้งหมดนั้น เรื่องของฝ่ายตุลาการเรื่องของฝ่ายบริหารฝ่ายบัญญัติต่างคนต่างก็ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยที่ต้องไม่ขัดแย้งกันแล้วก็อยากให้คุณธีระชัยก็ไปดูนิดหน่อยว่า พระราชกิจจานุเบกษา นะครับได้ออกมาแล้ววันที่2ในเรื่องเดียวกันนี่นะครับผมจะไม่อธิบายยาวนะครับนะคิดว่าผมได้บรรจุในการประชุมเลือก นายกนั้น เป็นอำนาจหน้าที่โดยไม่ขัดแย้งกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่ท่านอภิปรายถึงเรื่อง เสนอพระยุบสภาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารตราบใดที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฝ่ายนิติบัญญัติก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ ต่อไปผมขอเชิญคุณ
ท่านประธานครับ
ณัฐพงศ์
ด้วยความเคารพประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ผมได้ยินท่านประธานพูดว่ามีการ โปรดเกล้าครั้งใหม่ มาในวันที่2เลยครับ แสดงว่ามีการโปรดเกล้า2ครั้งใช่ไหมครับอันนี้จะขอความกรุณาท่านประธานช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมันคืออะไรครับ
เรื่อง
เกิดความสับสนจริงๆครับขอบคุณครับ
ที่ ไม่ใช่เรื่องปกเกล้าครับ ครับก็เป็นเรื่องของการแต่งตั้ง ตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งผมไม่ก้าวล่วง เมื่อปลดเกล้ามาแล้วหนังสือที่ออกไปก็เป็นเรื่องของประธานวุฒิสภาส่งไปให้ศาล นะ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องของศาลแต่ว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนอมาที่ผมว่าขอ ให้ส่งคำร้องของท่านนะฮะ ส่งคำร้องของท่านซึ่งมีสมาชิก เสนอชื่อมา20คน ให้ไปที่ศาลผมก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ส่งไปให้ศาลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ก็ยังอยู่ในขั้นตุลาการแต่พระราชกิจการนุเบกษาประกาศวันที่2ในเรื่องของการแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี้ซึ่งที่ผมพูดต่อให้จบกันเลยดีกว่าซึ่งที่เราร้องว่า ไม่ถูกต้องเพราะว่า โปรดเกล้าอันแรกที่บอกว่า29แต่ในราชกิจการนุเบกษา ออกเมื่อวันที่2บอกว่าโปรดเกล้าวันที่30เพราะฉะนั้นการพิจารณาในวันที่29จึงสามารถดำเนินการไปได้อันนี้ ผิดยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อพาดพิงถึงผมก็อธิบายตามที่ท่านวรวัฒน์ต้องการความกระจ่างเรื่องนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ฝ่ายอื่นนะครับต่อไปขอเชิญคุณ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเชิญครับ
ท่านครับขออีกนิดครับ ตกลงประกาศวันไหนครับประกาศ29หรือประกาศ30มีกี่วันแน่ครับที่ประกาศมา
คือ เรื่องแรกเราไม่เห็นอะไรแต่มีคำร้อง จากท่านวิสุทธิ์เนี่ยบอกประกาศ29ท่านก็เอาประกาศ29แต่ วันที่2นะครับ มีพระราชฎีกาบอกว่า พระบรมการแต่งตั้ง ตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นประกาศวันที่30ผมก็ อันนั้นเป็นเรื่องของฝ่ายอื่นครับฝ่ายตุลาการนะครับผมก็ไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับว่าอันไหน29ถูกหรือ30ถูกเดี๋ยวไปถึงเรื่องอื่นครับเอาเรื่องว่าผม ดำเนินการตามที่สมาชิก ร้องมาให้ผมส่งผมก็ส่งไปแล้ว <laughs> ครับ
ท่านประธานครับแสดงว่าวันที่29ได้เป็นเท็จใช่ไหมครับหรือไงครับผมไม่แน่ใจ
ไม่สามารถจะบอกปิดได้แต่ ถ้าจะให้ดูก็คือดูทั้ง29และดูทั้ง พระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่2ท่านเข้าใจเรื่องครับว่าพระราชกฤษฎีกามาจากไหนใช่ไหมฮะนะครับก็
ตกลงมี 2 วันนะฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวไปว่ากันเฉพาะเรื่องนี้เชิญคุณณัฐพงศ์ครับ
ท่านประธานครับ เดี๋ยวสักครู่ครับแป๊บเดียวผมข้องใจ ก็คือว่าเนี่ยประกาศออกมาวันที่29เนี่ย
ครับ
ไปกักไว้ผมยังเกรงว่าวันที่30มันอยู่ได้ยังไงนะฮะ อยู่ได้ยังไง 2-3 วันนะครับท่านประธาน
อันนั้น เดี๋ยวครับไม่ใช่หน้าที่ผม
นี่แหละครับผม
ท่านก็ดำเนินการ
เคารพท่านประธานแต่ผม พูดให้ประชาชนได้รู้นะครับว่า
ครับได้ท่าน
นี่คือซอกก่อนบ่อนทำลาย
อันนี้ท่านดำเนินการได้ใครที่
ครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ
ปฏิบัติ
ท่านประธานครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ท่านก็ดำเนินการได้ไปตามองค์กรที่ท่านคิดว่าจะรับเรื่องนี้นะครับการละเว้นหรือไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ก็ท่านดำเนินการได้ เชิญเลยครับท่านณัฐพงศ์ครับ